สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดงานการจัดแสดงผลงาน Best Practice ของโรงเรียนนอกระบบ พร้อมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู และบันทึกความเข้าใจความร่วมมือค่ะเพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบไทย ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานการจัดแสดงผลงาน Best Practice ของโรงเรียนนอกระบบ และร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู การส่งเสริมและพัฒนากำลังคนคุณภาพ เพื่อการมีงานทำและบันทึกความเข้าใจความร่วมมือการส่งเสริมและพัฒนากำลังคนของโรงเรียนเอกชนให้ได้รับคุณวุฒิวิชาชีพ โดยมีผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ผู้แทนสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ศึกษาธิการจังหวัด ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนนอกระบบจังหวัด นายกสมาคมโรงเรียนนอกระบบทุกสมาคม พร้อมด้วยคณะครูผู้สอนนักเรียนและผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานและให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุมบุญญเกต หอประชุมคุรุสภา สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าสังคมโลกกำลังเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อันเป็นยุคที่มีความสลับซับซ้อนและมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วส่งผลให้การศึกษาซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคนและสังคม ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ตนจึงเล็งเห็นถึงการศึกษาของประเทศไทยที่ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้สามารถสร้างผลผลิตได้อย่างสอดคล้องกับความต้องการ รวมไปถึงบริบทของสังคมในวิถีใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้มีการส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ เปิดโอกาสให้กับผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงสร้างแรงบันดาลใจพัฒนาตนเอง ให้เกิดจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนนะคะมีทักษะการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บรรลุถึงเป้าหมายของการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบ ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย และสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตโดยการสร้างเครือข่ายทางการศึกษาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการพัฒนาระบบการเรียนรู้ ส่งเสริมการบูรณาการการจัดการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนการศึกษาให้มีความก้าวหน้าและยั่งยืน อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศค่ะ สำหรับการจัดแสดงผลงาน Best Practice ของโรงเรียนนอกระบบมีความสำคัญยิ่งในการพัฒนาระบบการเรียนรู้ของโรงเรียนนอกระบบที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนถือเป็นนิมิตหมายอันดีของการศึกษาเอกชนนอกระบบไทยที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้ร่วมมือรวมพลังกันในการบูรณาการการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบสู่วิถีชีวิตใหม่ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบไทยอีกด้วยค่ะ
สช ร่วมกับสภาการศึกษาและที่สำคัญก็องค์กรมหาชนภายนอกสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่จะร่วมมือกันแล้วก็จะขับเคลื่อนทำให้มาตรฐานวิชาชีพเนี่ยใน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 มิติของการพัฒนาเพื่อเอื้ออำนวยประโยชน์ต่อผู้เรียนนะคะให้มันมีความกว้างขวางยิ่งขึ้นในครบถ้วนอย่างทุกมิติคิดว่าทุกท่านคงพอได้ยินที่ทางผู้แทนของ สภาคุณวุฒิวิชาชีพมาและส่วนในสชสภาการแล้วก็สภาการศึกษาเองเนี่ยเขาก็จะร่วมมือกันขับเคลื่อนให้มีความชัดเจนและก้าวหน้าซึ่งก็ได้ได้ให้การบ้านในลักษณะว่าเรามองล้ำไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำให้โรงเรียนนอกระบบของประเทศเราเนี่ยนอกจากจะสามารถทำการเรียนการสอนให้กับคนไทยแล้วคนต่างชาติก็สนใจมาเรียนเยอะมันจะทำยังไงให้ กรอบวิชาชีพได้ได้เป็นมาตรฐานที่จะให้ worldwide และขณะเดียวกัน ให้ผู้ที่อยู่ต่างประเทศเองก็เข้ามาเรียนในประเทศของเรามากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดในประเทศของเขาได้ขณะเดียวกันคนที่เรียนในเมืองไทยที่เป็นคนไทยก็ไปต่อยอดกับต่างประเทศได้เลยก็แบบต้องบอกว่า ทุกอย่างไม่สูญเสียในเรื่องของที่จะทำให้ทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งมาตรฐานที่จะทำให้สู่ระดับ international ค่ะ